เดี๋ยว
俺は
บอกให้อัพตัวละคร
埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
เขาบอกว่าตรงนี้สามารถตรวจดูสถานะกับข้อมูลตัวละครได้ อันนี้เขาจะแนะนำเราไปเรื่อยๆนะฮะ ผมอธิบายไปเรื่อยๆ เข้าใจก็ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจก็เข้าไปโหลดเล่นเองเลย ผมก็อยากเจอออนไลน์เหมือนกันเนี่ย แล้วไงต่อ พัฒนาฮะ อันนี้เป็นการอัพเลเวลตัวละคร โอเค ตาม ตามเขาเลยฮะ <coughs> บอกให้ทะลวงขีดจำกัด ก็คือเหมือนอัพ อัพ skill อะฮะ อัพ skill อัพพลังพลังเนาะ โอเค ย้อนกลับไปก่อน แล้วไงต่อฮะ อันนี้ไม่รู้ เปิด เปิด เปิดนี่ก่อน มันให้เปิดไหมเนี่ย ทางซ้ายเนี่ย ไม่เปิด อ่ะ โจมตี โจมตี โหลดมาต่อสู้กันฮะ มีหัวหน้าด้วยนะทุกคน โจมตีหัวหน้าแนวหน้าก่อนเลยฮะ ไม่เป็นไรฮะทุกคน ป้องกันได้ไหม โอ้โห ห้าร้อยกว่า อุ้ย โดนไปหกร้อยหกสิบกว่า อุ้ย โดนไปสิบสาม อุ้ย ลบสิบสาม คูณสองนะ ปืนใหญ่มอดไหมฮะ คูณสองครับ ไอ้ยังไม่ตายน้องชม ตะบองคูณสองฮะ
とどめ、いきます。
เออ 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 แต่ตายไหม เดี๋ยวเราต้องอัพ skill เยอะนะฮะ เวลาเจอกับศัตรูนะฮะ ชนะอีกแล้วฮะ ท่านผู้ชมฮะ รับรางวัลเลย รับรางวัลตลอดเลย โอเค <coughs> อันนี้เล่นตามเนื้อเรื่องใหม่เดี๋ยวลองออกมาข้างหน้าก่อนดีกว่านะครับอันนี้น่าจะด่านแรก บทใหม่เปิดแล้ว มันไม่ให้เราออกว่ะ อันนี้คืออะไร เดี๋ยวลองดูว่ามันมีอะไรให้แนะนำเอามาให้เข้านี้เลยนะท่านผู้ชม เข้าด่านไปเลยฮะ ตามเนื้อเรื่องเขาเลย เจออะไรไม่รู้เนี่ยเอาอีกแล้ว มันเล่นง่ายๆนะทุกคน เออ อย่าลืมนะครับฝากกด subscribe กดไลค์และกดแชร์แล้วพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะไม่คลิปใหม่ๆและเกมใหม่ๆมานะฮะ ขอบคุณครับ โหลดมาเล่นได้เลยครับศึกษากันเองแล้วกันเนาะ แต่มาดูคลิปผมด้วยนะครับ แล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อ แล้วมาใกล้ๆมาโอ้พอไปอยู่ใกล้ๆนะครับสำรวจเมืองไปเรื่อยนะต่อสู้ตามเมืองครับเมื่อมีรอภารกิจ เออเอาสิเอาสิ เออมาดิฮะ ตะบองคูณสองเลยตะบองคูณสอง
とどめ、いきます。
เรียบร้อยฮะตะบองซับอุ้ยไม่ตายมาแล้วมาแล้ว เอาเก็บ skill เมื่อกี้มันหล่นผมไม่ได้เก็บครั้งที่แล้ว อัดตัวอัดตัวหลังอุ้ยหมัดเดียวเองครับผู้ชม ปืนใหญ่มอดไหมไหมแล้วฮะจีนอตโอ้โหไหมไหมฮะไหมดีฮะเหล็กตัวหนึ่ง ตะบองเลยตะบองเลยลิลลี่ตะบองลิลลี่ไม่ใช่ลิลลี่สดได้หมดถ้าสดชื่นนะท่านผู้ชม โอ้ย เฮ้ยเองต้องใช้หมัดละ หมัด ยุติธรรมโอ้โหร้อยสี่สี่เอง เฮ้ยมันเปลืองพลังเว้ยหมัดยุติธรรมนั่นแหละอีกหมัดนึงก็ไปมันแล้ว โอ้ไม่ได้เว้ย ชนะอีกแล้วฮะง่ายๆฮะเก็บตังค์ก่อนนะเก็บไม่ได้ อัพเลเวลไปเรื่อยฮะ เดี๋ยวค่อยเติมเพชรเติมอะไรนะ ดูคนอื่นด้วยไม่รู้ไปถึงไหนกันละ เมื่อวานนะครับเมื่อวานโหลดมาแล้วล่ะแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์มันไม่เปิด มัน บอกเปิดตอนเที่ยง ก็คือเที่ยงเที่ยงวันนี้ ก็เลยลองลองลองเล่นดูนะฮะ ก็เลยมา อันนี้ให้ดู ลองเล่นให้ดู ของธรรมดาไป เลเวลสี่ จีนอสเลเวลห้าลิลลี่เลเวลสี่แล้วก็มุเมงไรเดอร์อ่านชื่อยากจริง ตามตัวละครเลยฮะ อัพอัพขึ้นอัพขึ้นไหมอัพขึ้นไหมรับรางวัลไหม ให้กดยังไงนะฮะ นี่สามดาวไปแล้วฮะ เรามาไอตัวนี้โวไปเก็บไป ปังบังเรียบร้อย ง่ายเกิน แรกๆ โอเคครับ จัดตำแหน่งใหม่เลยดูดิ มาอีกแล้วฮะพวกใต้ดินฮะเป็นพวก เอ่อลูกน้องฮะลูกน้องก็จะให้เล่นอีกแล้วฮะ เล่นอีกทีก็ได้ครับ อีกแล้ว เอาง่ายๆนะ เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกมันดีกว่ามันจะเป็นยังไงมั่งตัวเกม ไม่มีคู่มือนะครับ เล่นสดๆให้ดูเลย ต้องเปิดถึงระดับสิบนะฮะ ดูดูตัวละครนะ
俺は埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
ตัวละครก็จะมีพลังอยู่ที่นี่พลัง พัฒนาอัปเดตสิ ของมันเยอะฮะ อัปเดตพลังไป อัปเดตได้เยอะ โอ้ต้องไปซื้อ ต้องไปซื้อ ต้องไปซื้อ ต้องเติมตังค์นะผมว่านะ เออ อัพ อัพไป อัพ โอ้ย อัพไปเรื่อย เดี๋ยวอัพน้องลิลลี่
とどめ、
อัพน้องลิ
行きます。
ทะลวงน้องลิลลี่ เอ้ยไม่ใช่ทะลวงน้องลิลลี่ ทะลวงขีดจำกัดน้องลิลลี่หน่อย โอเค ทะลวงแล้ว อัพหน่อย โอ้จะซื้อของจะให้ซื้ออีกแล้วท่านผู้ชม แล้วก็ มา
正義の自転車乗り、
มุเมงไรเดอร์ ทะลวง
無面ライダー参上。
ทะลวงขีดจำกัดก่อนฮะ หมายหมายถึงว่าเปิด เปิดให้อัพนะฮะ อ๋อ อะไรไม่พอวะ อ๋อ เหรียญพวกนี้นะฮะ น่าจะเป็นเหรียญพวกนี้มั้ง ไอเทม ไอเทมอะไรเงี้ย เรามาอัพ อัพไม่ได้
とどめ、行きます。
โอเค น่าจะหมดหรือเต็มแล้วเนี่ย น่าจะหมดแล้วล่ะ โอ้โห ใส่ซะหมดแล้วพวกคน มีฮีโร่ด้วย
吹雪様、どちらへ？
โอเค จัดทีมใหม่ฮะ อ่า อึ๊บ อ่า สลับอ๋อ โอเคย้อนกลับหน่อย ข้อมูลตัวละครย้อนกลับอีกฮะ ไปสู่ ไปสู่หมวด หน้าอันนั้นไม่ได้เหรอ มันต้องเป็นด่านนี่หว่า คอยเปิดด่านไปเรื่อยอะ เป็นแผนที่ภารกิจทั่วโลกเว้ย ลองดูหน้า ล็อบบี้หน่อย อันนี้หน้าล็อบบี้ใช่ไหม เออมันก็จะมีเพื่อนนะนะ โทเอดะอันนี้ชื่อผมที่มันตั้งมาใช่ไหม แต่ตัวละครตามมาตุมชื่อจีนอนนะ มีจดหมายไม่ได้ดูที่จดหมายมีว่านะฮะจดหมาย จดหมายจดหมาย อ่าแล้วอ่านแล้วก็รับเลยฮะรับเลยมันเป็นของ รีบรับรีบเล่นฮะเราเพิ่งเล่นมาเกมนี้เพิ่งเปิดมาต้องรีบเล่นนะฮะ อันนี้เพื่อนสวัสดีทุกคนครับมีใครได้ยินไหม ตอบโต้เพื่อนมอบพลังงานอ๋อ คู่มือใหม่อันนี้คู่มือ ต้องปลดล็อกสิบเลเวลสิบแล้วเล่นไปเรื่อยก่อนอ่ะ อันนี้เป็นหน้าล็อบบี้มั้งใช่ไหม โอเค อ่าเปลี่ยนโปรไฟล์ลองได้เปลี่ยนโปรไฟล์ เป็นลิลลี่ก็ได้นะ ให้เป็นลิลลี่ดีกว่าเป็นผู้หญิงหน่อย รูปโปรไฟล์ครับ กรอบรูปก็มีเป็นลิลลี่ก่อนลองเป็นลิลลี่ ดูโค้ดรางวัลนี่มีอะไรเผื่ออ๋อมีให้เติมด้วยโค้ดรางวัล เราต้องเล่นไปเรื่อย แพ็คใหม่ดูแพ็คใหม่
地獄の吹雪
แพ็คใหม่สัน
と言った方がわかるかしら。
ฟูบุกินะฮะ แพ็คใหม่สามห้าบาทนะ ทุกคนทุกคนต้องเสียตังค์นะ เฮ้ยชำระเงินเลยเฮ้ย เอ้ยเอ้ย เอ เอส เอ เอส ไม่ชำระหยุดก่อนหยุดก่อนแล้วเพิ่งเล่นใจเย็นใจเย็น รับก่อนรับของฟรีไปก่อน ซื้ออีกแล้วซื้อเพชรอีกแล้วใจเย็นดีให้ศึกษาก่อน ล็อกอินนะฮะรางวัลล็อกอิน
そんな殺気に気づかぬと思うか。
เป็นรายวัน โอเคพรุ่งนี้มารับใหม่ ไปไหนต่อ มันให้เราไปไหนนะหน้าล็อบบี้นะครับหน้าล็อบบี้เพื่อคนเล่นเยอะป่ะไม่รู้เนี่ย เอาเราไปไหนเนี่ย อ๋อ ภารกิจหลัก โอเคภารกิจหลักเข้าใจแล้ว โอเคภารกิจหลักที่มาเมื่อสักครู่อะ เลยไม่เอาออกไปได้ไหม เอาต่อต่อสู้กัน เฮ้ยแพ้เลย โอ้
俺は埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
การ์ดการ์ดอะไรไม่รู้ สามเลเวลสามเอ็ดถึงจะได้นะตอนนี้ผมเลเวลอะไรเนี่ย เลเวลเก้าเอง แล้วก็ศึกษาไปเรื่อยนะ ออกไปข้างนอกก่อนออกไปข้างนอก เอามาทำไมออกไปก่อนดิออกออกออก ไปหน้าล็อบบี้ก่อนหน้าล็อบบี้ อันนี้คือหน้าล็อบบี้น่าจะเป็นหน้าล็อบบี้แล้วเนี่ยโอ้โหแสดงว่าซื้อ skill มาแน่เลยทุกคน โหดร้ายอ่ะมาถึงก็เล่นหนักนี่ก็เล่นหนักแล้วเนี่ยดูดิมาอุ้ยเด็กน้อยน่ารักจังเลย แล้วไงอ่ะ ดูตัวละคร
俺は埼玉先生ほど優れた。
โอเคตัวละครภารกิจ ภารกิจเนื้อเรื่องนะบทที่สาม เริ่มภารกิจฮะ <coughs> อ๋อ เราจะต้องได้ดาวถึงยี่สิบสองอันก่อน นะครับถึงจะเล่นตามเนื้อเรื่องได้ คราวนี้ผมมีดาวสิบแปดเนาะ และทีนี้ก็เราต้องไปเล่นเนื้อเรื่องก็คือไปสำรวจ สำรวจก็คือ ก็คือไปต่อสู้กับไอ้พวกเอ่อนั่นแหละพวกที่ในเมืองอ่ะอย่างเงี้ยครับเพื่อให้ได้ดาวกลับมานะอันนี้สามดาวสามดาวผมผ่านแล้วเหลือตัวนี้ โอเคเอาอีกสามดาวก็เป็นยี่สิบเอ็ดก็ต้องเอาอีกต่อสู้อีกครั้งหนึ่ง ต่อสู้อีกครั้งหนึ่งก็น่าจะ น่าจะผ่านแล้วก็เราก็ไปสู่บทที่สามกัน เพื่อเอาดาวไปเล่นภารกิจตามเนื้อเรื่องเนาะ เนื้อเรื่องก็ง่ายนะ เดี๋ยวผมจะอัพ skill ไปเรื่อย เก็บเก็บเก็บอันนี้เล่น auto นะไม่ได้บังคับเองนะครับ จบชนะแล้ว มันเล่นง่ายๆนะดูแล้ว เพื่อน นักเปิด นักกล้าเปิดถนนรุ่งเรืองอะไร อ๋อมันจะมีหมวดธรรมดากับหมวดนักกล้าเนาะ โอเคเข้าด่านไป อันนี้ไหลตามเขาไปเรื่อยนะครับกดแล้วก็กดอะ โอเคต่อสู้ auto เลย skill ulti นะฮะ skill ulti มาเลย <coughs> เราคำนวณให้ดีในเวลาต่อสู้
ジャスティスクラッシュ。
とどめ、いきます。
โอเคครับชนะแล้วครับทุกคนครับ ชนะแล้วครับ